ชื่อวิรัตแสงทองครับ
อยู่อำเภอ
อำเภอครบุรี
ตำบลอะไรแช่ป่ะ
ตำบล ลำเพียก
ลำเยี่ย
ครับ
ครับทำอาชีพอะไร
ทำให้ปลูกมันครับ
เนื้อที่กี่ไร่
สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับ
ผลผลิตดีไหม
ก็ เฉลี่ยแล้วก็ไม่ขาดสิบตันครับ
สิบตัน
ครับ
สิบตันต่อไร่นะ
ครับ
ดินชื้นดินทรายนี่ตรงนั้นน่ะ
มันเป็นดินทรายผสมดินเหนียวครับ
ดินทรายแดงๆดินทรายแดงๆอะนะ
ไม่ ไม่แดงที่ที่ผมเป็นดินขาวครับ
ดินทรายปนดินเหนียว
มันเป็นดินขาว
น้ำน้ำไหลดีใช่ไหมน้ำซึมดีใช่ไหม
น้ำเนี่ยผมใช้ระบบการลักน้ำเอามาจากอ่างห้วยเพียก
อ๋อไม่ต้องสูบเลยไม่ต้องใช้พลังงานเลย
ครับ ไม่ต้องลงทุนแต่ท่ออย่างเดียวสปริงเกอร์
ดูดน้ำมาใช้ได้เลยเอามาลดเอามาลดมันเหรอ
ครับ ครับ
ตอนนี้ใช้สปริงเกอร์ลดมัน
ครับ
สิบไร่นี่ใช้สปริงเกอร์
ครับ
ได้สิบตัน
ครับ
เอาไปขายไหนยำเฮงวะ
ก็ขายทั่วไปครับ
ลงไหนไปขายลงไหน
แล้วแต่ ที่ไปขายนะมันก็เอี่ยมเฮงไม่ไปนะมันมีแถวแถวใกล้บ้านนะนะแถวหนองไม้ไผ่แถวแถวนี้ครับ
อ๋อ ครับ แล้วสรุปแล้วถ้ามีน้ำนี่มันจะได้ผลผลิตสูง เทียบกับไม่มีน้ำต่างกันเยอะไหม
มัน คนคนละ หลังมือกับหน้ามือเลยครับ
ธรรมดาไม่ได้สามตันเองไหมเหรอถ้าไม่มีน้ำเนี่ย
ครับ ครับคือ ตอนเราปลูกเลยนะตอนนี้ที่ผมปลูกนะผม หนึ่งผมตัดตรงแล้วไปแช่น้ำนะนะน้ำปุ๋ยหมัก ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงแล้วเอาไปเสียบ มันจะงอกที่รอบ หนึ่งผมจะ
ปลูกตรงใช่ไหมตัดตรงปลูกตรงใช่ไหม
ครับ
ไม่ตุกไม่ปลูกเอียงนะปลูกตรงเลย
ไม่ครับปลูกตรง
แล้วแต่งกิ่งไหมแต่งกิ่งให้มันเป็นแถวเดียวไหม
ไม่ไม่ต้องตัดเลยไม่ต้องกิ่ง
แล้วระยะห่างเท่าไหร่ระยะห่าง
ผมปลูกมันมีสองระยะถ้าดินไม่ค่อยดีผมจะปลูกร้อยยี่สิบคูณแปดสิบ ถ้าดินผมที่ดีๆหน่อยผมจะปลูกร้อยคูณร้อยห้าสิบ
เซน
ครับ
ห่างเลยนะเนี่ย
ก็ห่างผมไม่ชอบว่ามันถี่
ธรรมดาก็ปลูกห่างกันสามสิบเซนสามสิบเซนเองนะ
ครับ
นี่ปลูกร้อยเซนเลยเหรอเป็นเมตรเลยนะ
อัน อันนั้นมัน ดูแลรักษายากยิ่งเพี้ยทุกวันเนี่ย
แล้ว
ถ้ามันหนาเมื่อไหร่ล่ะมันจะลงกินพืชของเราเพราะระบบ อากาศนะมันจะทึบ
อ๋อ
มันจะมีโรคแมลงมาก
ของของพี่ไม่มีเพี้ยเลยใช่ไหม
มันก็มีแต่ผมกำจัดให้หมดก่อนแล้วไปปลูก แล้วก็ ผมเอาปุ๋ยหมักฉีด ทุกสิบวัน
ปุ๋ยหมักน้ำหมักใช่ไหม
ครับ
น้ำหมักชีวภาพ
ครับ
ทำจากอะไรคะไล่แมลง
ก็ ก็ทำ จากพวก สมุนไพรหลายๆตัวแล้วก็มา หมักแล้วก็ไปฉีดแล้วปุ๋ยหมักก็ทำจากพวกพืชพวกสัตว์ก็มีครับ
โอ้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ขุดมันยังตอนนี้ขุดยัง ตอนนี้ขุดยัง
ตอนนี้เรากำลังปลูกใหม่
ปลูกใหม่แล้วนะ
ครับ
โอ้ไร่ละสิบตัน แล้วคนอื่นเอาอย่างไหมคนใกล้เคียงเอาอย่างไหม
มันก็มีครับที่หนึ่งนะนะเขาใช้ทำใจไม่ได้คือนะเขาเห็นผมปลูกห่างนะเขาพยายามจะปลูกทีเข้าทีเข้านะมันนะ แต่ผลผลิตน่ะนะ สรุปแล้ว
แล้วลงลงทุนค่าท่อไปกี่กี่บาท
เพราะผมลงมาหลายปีแล้วมันก็
ท่อ
ลงทุนมาก็ประมาณร่วมแสนแหละครับ
ร่วมแสนแต่ตอนนี้ได้ได้ขายมันได้ปีละสามแสน
ครับ
ได้มากี่ปีแล้วเนี่ยสามแสนเนี่ย
ก็เพิ่งได้ปีที่แล้วนะครับ
คุ้มแล้วเนี่ยค่าท่อคุ้มแล้วเนี่ย
ค่อยผมใช้มาตั้งนานแล้วเพราะแต่ก่อนผมก็ปลูกพืชปลูกอะไรแต่
แล้วตอนนี้ตอนนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินเลยใช่ไหม
ก็มีนิดหน่อยครับ
มีนิดหน่อยต้องหมดหนี้เลยเนี่ยหมดหนี้แล้วเบอร์โทรเบอร์โทรอะไร เบอร์โทรโทรศัพท์เบอร์อะไร
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองสี่เจ็ด หกหกสี่หก
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด ต่อดิ
สองสี่เจ็ด
ครับ
หกหกสี่หก
ครับเอาว่าเลยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้พูดเรื่องทำอะไร
การทำนาการ ที่เราทำ เกษตรเนี่ยนะ ส่วนมากเราจะไปใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงจนเกินไป แล้วพื้นที่เรานะมันจะไม่มีสัตว์อะไรไว้ให้เราหากินอย่างเราปลูกข้าวนะเราอย่าเอายาฆ่าปูฆ่าอะไรปลาก็มันตายหมดเราก็จะได้แต่ข้าว แล้วปูปลาเนี่ยเราเคยหากินได้เราก็จะไปซื้อที่อื่นมากินนี่คือความไม่สมดุลในในพื้นที่เรา ถ้าเรา อยากให้เรามีอยู่มีกินนะนะเราต้อง ถามตัวเองว่า ถ้าเราปลูกแต่ข้าวเราไม่มีกับเราจะกินได้ไหม ครับ อยากฝากไว้ให้ทุกคนว่านะนะ การทำหากินเราอย่าคิดมุมเดียว เราต้องคิด หลายๆอย่างหนึ่งที่เราเหยียบพื้นดินน่ะนะมัน จะเป็นพิษเป็นภัยต่อเราไหมถ้าเราใช้ สารจำนวนมากเข้าไปในดิน ถ้าเราหาวิธีอื่น เอาสมุนไพรมาใช้มั่ง เอา สิ่งที่ไม่ ไม่ไปฆ่าอะไรเลยนะ เขาก็มีชีวิตเหมือนเรา เราก็อยู่อยู่สบาย ครับ